ขอท่าออกกำลังกายลดหน้าท้องแบบด่วนหน่อยค่ะ สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพาวันนี้ผมมินบารยองนะฮะจะพามาตอบคำถามของน้องคนนี้นะฮะ น้องเขาบอกว่าขอท่าออกกำลังกายลดหน้าท้องแบบด่วนนะคือผมบอกเลยว่าท่าออกกำลังกายลดหน้าท้องแบบด่วนนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้ในรูปแบบของ street workout นะแต่ผมบอกก่อน ถ้าเราอยากลดหน้าท้องในที่นี้คือลดไขมันนะ ถ้าอยากลดไขมันแบบเร่งด่วนจริงๆอ่ะ มันไม่มีอะไรสู้การคุมอาหารได้แล้วฮะ จากประสบการณ์ผมเลยนะแม้แต่กีฬา street workout ที่ผมชอบพูดว่ากีฬาผมใช้พลังงานเยอะนะฮะผมกล้าบอกเลย นะถ้าให้ผมแนะนำนะผมจะแนะนำเบื้องต้นให้ก็คือกินอาหารให้เป็นเวลาฮะ ถ้าเรากิน2มื้อเนี่ยก็กิน2มื้อถ้าเรากิน3มื้อก็พยายามกิน3มื้ออย่าไปกินอะไรระหว่างมื้อนะ หลังจากนั้นฮะก็ฝึก ลดปริมาณของหวานของมันของทอดฮะ ไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นพลังงานมันจะเป็นไขมันสะสมได้ง่ายเวลาเรากินนะถ้าร่างกายเราใช้ไม่หมดเนี่ยเตรียมตัวเลยนะเรากินให้มันน้อยลงอย่าไปหยุดกินเลยนะพยายามกินให้น้อยลงนะฮะนี่คือการคุมอาหารเบื้องต้นเลยหลังจากนั้นเราก็ไปศึกษาในเรื่องของ การคุมอาหารก็ได้นะผมนะไปศึกษาในแอปแดงอะไรแบบนี้ได้ไปหาความรู้เรื่องการนับแคลนะก็จะช่วยทำให้ไขมันช่วงหน้าท้องเราเนี่ยลงได้ไวมากๆอ่ะโอเคไหนๆวันนี้มาขอท่าออกกำลังกายฝึกหน้าท้องเดี๋ยวผมแนะนำให้ฮะท่าที่มันโคตรจะ มีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะในการฝึกกระชับพุงนะแล้วใช้พลังงานเยอะด้วยนะฮะรูปแบบการฝึกหน้าท้องเนี่ยจะดู firm ดูกระชับมากขึ้นเลยนะท้องข้างด้วยนะไม่ใช่แค่หน้าท้องอย่างเดียวนะฮะไม่ใช่ที่มันย้อยหน้าท้องอย่างเดียวห่วงยางเนี่ยรอบเอวเนี่ยท่านี้ท่าเดียวเลยผมบอกท่านี้มีประโยชน์สำหรับมือใหม่มากๆนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มมาเลยฮะท่าเดียวด้วยนะผมแนะนำให้หนึ่งท่าง่ายๆเลยฮะ ท่านี้ผมชอบมากเอามาปูพื้นฐานนะฮะปูพื้นฐานร่างกายของมือใหม่เนี่ยของผู้ฝึกของมือใหม่นะอย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือหาอุปกรณ์นะฮะความสูงระดับเข่ามาแบบนี้ หลังจากนั้นนะฮะเกร็งตัวขนานพื้น นี่เกร็งตัวขนานพื้นแบบนี้เพื่อนดูแกนกลางตัวผมเห็นไหม แล้วก็ยกเข่าขึ้นมาแตะอกแบบนี้เลยสูงๆเกร็งค้างนะ รูปแบบการฝึกเกร็งค้างนะฮะเข่าสูงเกร็งค้างไว้ไม่เอายกแค่นี้นะไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกยกสูงแบบนี้ฮะ นับ1 2ผม หันด้านนี้ให้เพื่อนเอ้ยมันไม่เห็นเนี่ย ทำไงถึงจะให้เห็นซิกแพควะเนี่ย เนี่ยยกเข่าสูงอ่ะยกแขนก็ได้นี่เห็นไหมจริงๆเขาฝึก2มือนะนี่ผมยกให้ดูว่าหน้าท้องมันทำงานเยอะนะฮะหายใจเข้าหายใจออกนับหนึ่งเวลายกแล้วเข่ามันตกอย่างเงี้ยก็พยายามยกให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะ นี่แบบนี้นะซ้าย10ลมหายใจขวา10ลมหายใจนะฮะ เพื่อนๆลองฝึกแบบนี้ดูร่างกายนะฮะเพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่าหน้าท้องทำงานเยอะมากและรูปแบบการฝึกของท่าเนี่ยมันใช้งานกล้ามเนื้อนะฟังผมนะไหล่เอ้ยไหล่อยู่นี่ไหล่แขนอกแล้วก็แกนกลางลำตัวนะฮะแกนกลางลำตัวคืออะไรหน้าท้องท้องข้างหลังล่างก้นและต้นขาเนี่ยเพื่อนๆท่าเดียวมันใช้พลังงานเยอะมากเลยนะรูปแบบการฝึกเกร็งค้างนะฮะมันจะเน้นการโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ดีมาก นะฮะมันจะเน้นการโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ดีมากถ้าเราฝึกแบบเกร็งค้างยกเข่าสูงนะแต่ว่าเราต้องการฝึกเพื่อเน้นพลังงานนะให้ฝึกแบบเคลื่อนไหวแบบนี้ นี่ให้เน้นฝึกเคลื่อนไหวเวลายกเข่าให้ยกสูงๆนะอย่าไปแทงแรงๆนะฮะมันจะมีแรงสปริงแรงเบี่ยงให้เน้นไปที่การยกเข่า นะฮะให้เน้นไปที่การยกเข่านะผมนะ อันนี้ คือท่า ที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะฮะให้กับคุณผู้หญิงไปลองฝึกดูนะผมมาเวทการฝึกง่ายๆไม่ต้องไปรีบฝึกกับพื้นนะไม่จำเป็นนะฮะไม่ต้องไปรีบฝึกกับพื้นฝึกจากที่สูงก่อนก็ลองเอาไปฝึกดูนะฮะท่าแล้วประมาณ10ลมหายใจนะคือถ้าฝึกแบบเคลื่อนไหวนี่อาจจะ 20-30 ครั้งก็ลองไปฝึกดูครับผมฮะขอบคุณมากเป็นไง วันนี้ผมมาสอนแบบสวยเลยใช่ไหม ผู้หญิงด้วยเราต้องสวยก่อน <laughs> ลองไปฝึกดูเพื่อน